นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ให้การต้อนรับนายไมเคิลโลเปส อเลเกรีย นักบินอวกาศของ Nasa พร้อมคณะ ที่เดินทางเข้าเยี่ยมชมอาณาจักรแห่งการเรียนรู้และสวนสวย ภายในสวนนงนุชพัทยา ก่อนร่วมกันปลูกต้นไม้ ซึ่งในโอกาสนี้ทางคณะนักบินอวกาศได้ร่วมกันปลูกต้นพิเมนตาไดโอกาที่มีถิ่นกำเนิดแถบแคริบเบียน เม็กซิโกตอนใต้และอเมริกากลาง โดยใบมีลักษณะเป็นรูปวงรี ดอกมีกลิ่นหอม ผลมีเนื้อหวานและมักมี2เมล็ด สามารถนำไปใช้ในการปรุงอาหารหรือเป็นยาสมุนไพรได้สวนรุกขชาติแห่งนี้ทางสวนนงนุชพัทยาได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้จำนวน 43 ไร่ เพื่อรวบรวมพันไม้และปลูกไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าและหายากจากทั่วทุกมุมโลก และมีบุคคลสำคัญต่างๆ เดินทางมาปลูกต้นไม้กันอย่างต่อเนื่องทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาได้ดำเนินการสร้างสวนรุกขชาติบริเวณเชิงเขาบันไดกริดให้แก่ประเทศไทย เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ในด้านพฤกษศาสตร์ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเก็บรวบรวมการปลูกพันไม้ และการดูแลบำรุงรักษาสวนนงนุชพัทยาเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดและนอกจากนายไมเคิลโลเปส อเลเกรีย ผู้ที่เดินทางมาในครั้งนี้แล้ว ทางคณะยังประกอบไปด้วยคุณฟิลิปเอ็ม คุณแคโรไลน์เจ้าของอู่ต่อเรือ PMG คุณราฟาเอล เป็นนักสำรวจการเดินทางรอบโลกครั้งแรกโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ คุณนาเดีย คุณคริสเตียน คุณมารี คุณฟรองซัว คุณบริกิต คุณเทเลอร์ และคุณออเดร ได้เยี่ยมชมอาณาจักรแห่งการเรียนรู้เพื่อเด็กและเยาวชน สร้างความประทับใจให้แก่ทางคณะเป็นอย่างมาก
One more?
No, I'm fine.
Bye, bye.